น่ารักไปหน่อยนเขาก็น่ารักไปทั่วเฮ้ยเฮ้ยโกรธหรอไปไม่ได้โกรธพูดลอยๆเืฮ้ยโกรธหรอเผื่อจะเผื่อจะรู้ตัวเฮ้ยเขาแบบชอบไปเม้นคนนู้นคนนี้เฮ้ยหนูหนูไม่ได้ไม่ได้โกรธหนูไม่ไดโกรธใช่ป่ะไม่หนูไม่ได้โกรธใช่ไหมไม่ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธนะคะทุกคนเท้าแค่เขาเป็นคนนี้ไปทั่วน่ารักน่าเราไปทั่วน่าไปพ่วงอะแต่ไม่ได้โกรธไม่โกรธ ในโก้เธอเขาเราไปทว่เปืนคนหวานนี่เขาเรียกหึงไม่หึงไม่นะไม่นะปกติจริง I can secret a care keep mama my darling your daddy mama try hey to the thank you ครับอุ๊ย

มันมว่าเลยมีอย่างเกินเลยคิดไปไกแลแทะมึงต้องบอกมีความผิดอยู่มึงต้องบอกบอกมาคอยคอยให้ผมคอยให้ผมคือคอเจ้าของครับใส่มึงเงให้กูมึงด้วย

คัดแล้วเดี๋ยวพี่นิวจะจัดผ้าอ๋อยังไม่